กี่บาท
สิบบาทครับสองชิ้น
แล้วไหน
อันนี้น้องยังไม่เคยกินนม
มีมีเจะส้ม
ไอ้นี่แกไม่ได้
ทำไมมันมีหลายสี
มีหลายสีมีหลายรสชาติเลยอ่ะ
อันนี้มันเผือกไงลูก
เขาเขาก็มี
ไข่มุกนะน้องไม่ได้สั่ง
มันเป็นเหมือนวอฟเฟิลไส้ไข่เค็ม
ไม่เป็นไร
น้องชอบไม่ใช่เหรอ เอาน้ำป่ะ วันหลังรู้น้องก็ลองสั่ง
ของน้องของน้องเป็นคาราเมลนะ
อันนี้ไม่เอาเอาน้ำดีกว่า ที่เขาทำอย่างคาราเมล
ทำแล้วอันนี้
แล้วเอาน้ำมาวะ
นมสดคาราเมลค่ะสิบเจ็ดบาทนะ
ค่ะอ่ะน้องอ่ะแต่ครั้งหน้าน้องค่อยใส่มุกแล้วกัน
ขอบคุณมากค่ะ
แต่ว่าเออเออรักกัดได้
เผือกครับ
ไม่เอาน้ำ
แล้วหนูถืออันนี้ก็
เอาน้ำอะไร
เอาใส่ออกมา
เผือก
บอกน้ำ
แล้ว
ไข่มุกจ้ายี่
สีม่วง
ก็จะกัด
ห้าครับตังก่อนด้วยนะ
น้ำอะไร
อะไรดี เอาน้ำส้มสิบได้เลยค่ะ ส้มสิบบาทหนึ่งเจ้าคุณ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ เลือกก่อนจ้าวันนี้มีวิปครีมนะคะ
โอ้น้ำม่วงสิบ
อ่ะ เป็นโกโก้เล็กเพิ่มวิปครีมนะคะผสมเลยนะ
เอาอะไรเอาน้ำอะไรบอลบอลแล้วใครเลี้ยงลูกนะ
แม่
อันนี้
ย่าเขาเลี้ยง
เอาอะไร
เลือกก่อนค่ะ
อุ้ยเอาคู่อะกินไม่หมดเอาแก้วเดียว
งั้นเอาแบบนี้แต่แก้วเดียว
เออ เอาแบบนี้แต่แก้วเดียว
คนปะไม่เพิ่มนะ
เพิ่มเพิ่มวิธีม
อ่ะ รู้เรื่อง
วิปครีม
แก้วนี้แหละ
อยากกินแล้วหิว
แก้วนี้ง่ายฝ่าใช่ไหม
อยากกินแล้ว
ของพี่ด้านซ้ายหนูเอาอะไรดีคะ
เอาไข่มุก
หนูเอาไข่มุกนะ
แต่นี่ทำไมเขาไม่ตัดมันจะได้ภาพง่าย
ดีนะวันศุกร์คุณต้นไม่สอบ
ไปไหนอะไปได้เที่ยวได้พักผ่อนพอดีเลยดิ
เอ้ยไม่
เอาอะไรดีคะวันนี้มีวิปครีมนะคะ
ถ้าเพิ่มวิปกี่บาท
เพิ่มสิบบาทจ้า
งั้น เอาไมโลลาวาแก้วเล็ก เพิ่มมุกเพิ่มวิปผสมเลยค่ะ
ได้เลย
กี่บาท
เซเว่นอัพสิบบาทสามสิบจ้าเอายี่ห้า
ๆเท่าไหร่ป๊อป
ไม่เอาเงินสด
ยี่ห้า
เอาฟอร์จูน.